เอามาพูดถึงลิเวอร์พูลคืนนี้กันหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็จะเจอกับเวสต์แฮมซึ่งก็เมื่อวานเนี่ยในงานแถลงข่าวเป็นทางเป๊ปนะคะ ไม่ใช่เป๊ปกวาร์ดิโอลานะเป๊ปไลนเดอร์สที่เข้ามาแถลงแทนเยอร์เกนคล็อปนะคะ
อือ เป๊ปไหน เออเห็นบอลถ้วยให้เป๊ปลินเดอร์แถลงตลอดเลยเนาะ
ใช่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 ก็แบ่งกันดีนะ
มั่นใจมากเลย
จริงๆแล้วอะ
หายาก
หายาก
อืมแทบโอ้โหผมว่าเกิน คุณเคยเห็นไหมล่ะ
อืมเอ่ออุ่นไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการให้เกียรติกันไหมคือเพราะว่า
ยากนะ
ผู้ช่วยที่เป็นมือขวาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆในทีมนะคะแล้วก็
เขามั่นใจมากนะ อือฮึ
อ่าอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละว่าถ้าเป็นบอลถ้วยเขาก็จะให้ทางเป๊ปเข้ามาแถลงตลอดอะไรอย่างเงี้ยการที่เป๊ปเองก็ได้มาพูดในมุมมองของตัวเองอ่ะก็ก็ดีนะอุ่นว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็คืออัปเดตกันไปแหละด้วยความที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็มีผู้เล่นบาดเจ็บกันอยู่หลายคนเหมือนกันสื่อเขาก็เลยไปคาดกันนะคะว่าน่าจะมีการ
อือหือ ครับ อืม
rotation เกิดขึ้น
เคเลเฮอร์ลง
อันดับแรกเลยเนี่ยคือผู้รักษาประตูแน่ๆเลยอ่ะเป็นเวทีของเคเลเฮอร์อยู่แล้วนะคะปกติแล้วคล็อปก็จะให้ทางคีเวนเคเลเฮอร์นะ
นี่ อือฮึ
ลงในบอลถ้วยแล้วก็พักอลิซอนเอาไว้สำหรับเกมลีกหรือว่าใน ยู ซี แอล อะไรแบบเออในในเกมยุโรปอะไรอย่างงี้มากกว่า
แหมก็ตอน ใช่ก็ก่อนแดงเดือดอะช่วงนั้นโอ้แฟนลิเวอร์พูลยังบ่นอยู่เลยโอ้ยอลิสันเบเกอร์จะกลับมาทันเจอแมนยูหรือเปล่านะครับ
อือหือ ค่ะ
ผมไม่เคยตามข่าวนี้เลยนะ เพราะผมหลับตาผมก็รู้แล้ว
อือหือ
<laughs> ประกาศรายชื่อมาโอ้โหวิ่งป๋อเลย
สับขาหลอกอะไรอย่างงี้นะ
<laughs> เซฟด้วยประเด็น
ค่ะ
เออ
เออก็น่าจะมีการ rotation กันหลายตำแหน่ง เห็นว่าอาจจะ drop เทรนต์ด้วยหรือเปล่า ตรงแบ็คขวา
อืม
แล้วก็เป็นใครแทนเป็นโจไหมอะไรอย่างงี้นะคะ
โจโกเมส
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงแบบไหน
พวก
แต่จริงๆก็เชื่อว่า
กักโปเลยน่าได้ลงนะ
อุ่นว่าได้ลงนะ คือพวกสามตัวรุกเนี่ย อย่างแบบกักโปซาร่า
อือฮึ
นูนเยส ยังไงก็ต้องส่งลงไปก่อนนะคะ
อืม
อืม
เวสต์แฮมไม่ธรรมดานะเขาตัวปราบเซียนอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ใช
โดนตกรอบ่มานี่ โดนแซวอีกนะ
ค่ะ แล้วก็
เออ
โอ้โห นี่ใส่หมวกกันน่ารักซะด้วย เตรียมรับคริสต์มาสกันซะแล้ว
พิไซพิไซอืมอืม
เอ่อแต่ทีนี้มันมีประเด็นที่มันสืบเนื่องมาจากแดงเดือดค่ะ เพราะว่าแมตช์นั้นเนี่ยสองคนที่น่าจะโดนวิจารณ์หนักๆเลยของลิเวอร์พูลก็คือมีนูนเยสแล้วแหละหนึ่งคน อีกคนหนึ่งก็คือน้องดอมของแม่นินานะคะโดมินิกสบอสไลนักข่าวก็ไปถามถึงเรื่องนี้
ครับ อือฮึ โหเล่นดีมาตั้งนานเล่นไม่ดีเกมเดียวโดนด่าเลยเหรอ
คนก็ใจร้อนเนาะบางทีก็เออบางทีก็ใจเย็นๆแล้วรับฟังกันสักหน่อยมาเป็นเพลงไม่โดนเก็บลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อืมนุนเยสนี่อาจจะไม่ไม่แปลกนะ ว่าก็โดนมาหลายเราโดนมาหลายครั้งแล้วนะ เป็นคนที่แบบ บทจะเข้าก็เข้านะ
ค่ะ
บทที่แบบโล่งๆเงี้ย ก็มียิงชนเสาก็มี
อือหือ ก็คนบอกว่าแม่นเหลือเกินกับเสากับคานเนี่ยทำไมไม่ถึงเล็งตะข่ายบ้างเล็งแต่เสาแต่คาน
แต่ฤดูกาลนี้มันทำให้เห็นนะ ผมว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์นะ อันนี้เราวิจารณ์ในมุมของของความเป็นกลางแล้วนะคุณผมว่าแฟนลิเวอร์พูลก็น่าจะเห็นด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ย มันมันไม่ใช่แค่แดงเดือดสิ มันต้องย้อนกลับไปไกล คือเขาเป็นคนถ้าหากว่าหัวอารมณ์เสีย
ค่ะ
พินาศเลยนะ
อื
ละเลงไม่ได้เลยนะคือบางนักฟุตบอลบางคนต้องไปอย่างอองตวนกริสมัน
ม
คนฝรั่งเศสจะชอบพูดกันว่ากริสมันคน เรียกว่าเป็นคนเรียบร้อยอะ
ค่ะ
ถ้าหากเป็นนักฟุตบอลนะเป็นคนที่แบบว่าใจเย็น
อือหือ
ถ้าจะบิ้วกริสมันในเกมใหญ่ต้องทำให้เขาโมโห
อ่า
แล้วเขาจะมาด้วยความดุดันแต่ ตรงกันข้ามกับดาร์วินนูนเยสเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นด้วยความอารมณ์ดีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเก่งมากนะตอนอยู่ทีมเก่าเนี่ยแต่เห็นเลยนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดนกองหลังยั่วหน่อยเหมือนว่าหน้าที่เขาเอาหัวไปโขกใคร
อือหือ
ฤดูกาลที่แล้วอ่ะจำได้ป่ะที่หัวไปโขกเลยอ่ะและอย่างนัดที่เจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยอันนี้ทางฝั่งข่าววงในของแมนยูนะ เขา ตั้งใจจะวางกับดักล้ำหน้านูนเยสเลย
อ
โดยให้ราฟาเอลืวารานเนี่ยเป็นคน
ม อุ้ยเจ้าแผนการนะเราอ่ะ
อ่าเป็นคนเป็นคน communicate วารานวันนั้นเป็นคนบอกว่าให้ move up ให้ขึ้นให้ลงดักนูนเยสได้สี่รอบอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เขาหัวเสีย และเป๊ปลินเดอร์ปกป้อง
อืม คือเป๊ปบอกว่า
สองคนยังไง
ทีละคนก่อนแล้วกันนะคะอย่างถ้าในกรณีของนูนเยสเนี่ยเขาบอกว่าคือคนน่ะจะไปคาดหวังแต่กับจำนวนประตูที่ทำได้มันก็ไม่แฟร์มันไม่ถูกต้องโอเคคุณเป็นตัวรุกคุณควรจะต้องทำประตูได้ก็จริงแต่ก็ต้องมองในศักยภาพส่วนอื่นๆของนักเตะบ้างเพราะว่านูนเยสก็ทำได้ดีในอีกหลายๆส่วนที่เหลือในการหาพื้นที่ในอะไรแบบนี้ในการช่วยเพื่อน
อือ ครับ อือ อือ
แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าอายุเขาเพิ่งจะเท่าไหร่
อืม
เราไปคาดหวังกับเขาเกินไปไหม แล้วก็การที่อย่างพี่ป๊อปบอกเรื่องของการยั่วยุอารมณ์เนี่ยเรื่องของวัยวุฒิตรงนี้นะ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าเราไปคาดหวังกับเขาเกินไปแบบนี้มันก็ไม่แฟร์ รวมไปถึงแบบเดียวกันสำหรับสบอสไลด้วย
ครับ
คือเขาเพิ่งจะแค่ ยี่สิบสอง เท่านั้นเอง แล้วมาเจอเกมใหญ่แล้วโห
อือ
คือฟอร์มหลุดไปแค่นัดเดียวอย่างเงี้ย
แมตแมตเดียวโดนด่าแล้ว
จะมาโดนก็ไม่ใช่ เพราะว่าเพิ่งจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลแค่ฤดูกาลนี้เองนะคะ แต่ว่าก็ได้เห็นแบบเหมือนเป๊ปเขาใช้คำว่าเหมือนมีอิทธิพลน่ะได้ทำความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมแล้ว ก็ถือว่าน่าชื่นชมแล้วก็พัฒนาขึ้นกว่านี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม